ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ Mission Complete EP 3 ครับผม
นี้มีเกมมาให้เล่นเป็น challenge มันดัดแปลงมาจาก Not Try to Drunk
อ๋อห้ามขำพูดง่ายๆเลย
เกมนี้จะเป็นเกมที่มีชื่อว่าดูได้ดูไปขำเมื่อไหร่โดน
เอ้ยอะไร
โดน เป็นไงโดน
ไอ้ผู้หญิงไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ผู้ชายเนี่ย
แล้วประเด็นคือไอ้นอกกล้องเนี่ยพี่บาสแม่งเดิน
มันเป็นเหมือนแบบ เต้นพอดี ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ Mission Complete EP 3 ครับผมรอบนี้มีไมค์แล้วนะฮะเสียงรับรองชัดแจ๋วแน่นอนครับ
ปรับเขาเรียกว่าเราปรับปรุงเรื่องเสียงมาเพื่อคุณผู้ชมเลย
ใช่เลย
นี่ไมค์ตัวละแสน
แล้วตัวละแสนเลยนะครับผม อะไรต่อ
วันนี้มีอะไร
วันนี้มีเกมมาให้เล่นเป็น challenge มันดัดแปลงมาจาก No Time to Drunk แหละ Not Time to Drunk
อ๋อห้ามขำพูดง่ายๆเลย
โอเคก็คือเกมนี้จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า ดูได้ดูไปขำเมื่อไหร่โดน
กติกา Mission Complete EP 3 ชื่อเกม ดูได้ดูไป ขำเมื่อไรโดน ดูคลิปตลกใครขำก่อนโดนรุมตี แล้วออกจากเกมไป คนสุดท้ายที่ไม่ขำจะเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะจะได้ของรางวัลไปเลย ของรางวัลก็คือ Mouse Logitech G Pro Shout Edition
เอ้ยอะไร
ซ้อม
ครับ เอ้ยจะมีกูว่าบอกว่ากล้าตีกูตีหัวกูแน่นอนดูทรงแล้ว
รอบแรกจะ
ครับ
ทดสอบก่อน
ครับ
ก็คือยังไม่เอาจริงของรางวัลของเราก็อยู่ที่แล้ว
อันนี้คือของรางวัลสำหรับคนที่ชนะมีคนเดียวใช่ไหมก็คือได้ G Pro ชาวนะฮะ
แต่คุณมีแล้ว
ผมมีแล้วผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ถ้าได้ก็จะเอาไปขาย
เอ้ย
หยอกหยอกนะฮะนี่คือของรางวัลผู้ชนะ อันนี้เราจะไม่มีแบ่งทีมเหมือนครั้งก่อนใช่ไหม คือเดี่ยวเลย โอเค
เดี๋ยวเรามาลองกันก่อนดีกว่า
เทส
สาธิต
นั่งดูคลิปข้างหน้า
อันนี้ลองนะ
ครับ
เห็นชื่อช่องก็ขำแล้วอันนี้แค่ลองอ่ะ
พี่ ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวพอแป๊บนึงยิ้มได้ไหม
ยิ้มไม่ได้ต้องแบบ
ต้องห้ามเห็นฟันห้ามเลยเหรอ
โอ้ชัดแล้ว
ว่าแก๊งเราใครเส้นตื้นสุดวะ
พี่ไง มึงอะตัวฮาเลย
มา
เหรอ
คลิปนี้ไม่เคยดูด้วย
โอ้จ่ามาให้ผมกลับบ้านนะครับโอ้ตั้งด่านอะไรอย่างงี้โอ้
โดนเลยลุงแล้ว
ไม่ คือมันหัวเราะเสียงพี่อาร์ตเว้ย คือทางคลิปไม่มีอะไรเลยแม่งมีกระตากอะไรกันนั่นน่ะ
ตกรอบเลยนะ
อ๋อคือรอบต่อรอบเลยใช่ไหมเป็นเหมือนแบบว่า Battle Royale ใช่ไหม
ใช่ Battle Royale
เข้าใจแล้วโอเค
เดี๋ยวลองอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
โอ้นี่ขนาดคลิปลอง
เพิ่งตื่นกูเห็นหน้าพี่อาร์ตกูก็ฮาแล้ว
นะ
เส้นอย่างตุก
โอเคครับนี่ต่อไปจะเป็นคลิปจริงแล้วนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มรอบแรกกันเลย ใครแพ้ขำปุ๊บตกรอบแรกเลยตกไปก่อนเลยนะฮะไปลูกไอ้ตีจังเลยไปเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ขอล้อทิ้งก่อนได้ไหม ไม่ไอ้เหี้ยกูแค่เปิดคลิปมากูก็นั่งอมยิ้มแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยต้องหัวเราะทิ้งไปก่อน โอเคห้ามยิ้มเลยใช่ไหม
ห้ามยิ้มเลยเหรอ
ห้ามยิ้ม มันก็ขำกันหมด มันก็ขำกันหมด
ไม่พี่ฟังกติกาดี
มึงไม่ขำกันจริงเหรอวะมันตกน้ำอ่ะ มันตกน้ำเลย
ถ้ามีคนขำแล้วอ่ะเราสามารถขำ
อ๋อ
ขำคนแรกอะโดน
อ๋อ
แรกอะโดน
ตกรอบเลยเหรอ
ตกรอบเลย
ไม่เอาแล้วถามก่อนกูตกรอบเนี่ยกูนั่งตรงนี้แต่นั่งขำได้ไหมต่อไปโอเคกูจะ
ได้แต่ห้ามโฟกัส
โอ้ยกูอดเมาส์ใช่ไหม
ใช่
คลิปที่สองนี่กูก็ขำได้เลยเนาะ ตกรอบเลย ไอ้เป็นขำ
ไม่ขำ
ผมไม่ได้ขำอันเนี้ย
มึงโดนไม่โป๊ปั่นไง มึงโดนไม่โป๊ปั่นน่ะ
อย่าให้ผมปั่นดิเป็น
ผมไม่ได้ขำเนี่ย
ไม่คือมาปุ๊บไปขำเลย
ก็อยู่ดีพี่โบไม่ขำไปเลย
โอเคตอนนี้เหลือ3เหลือ4คนนะเหลือพี่บอยบีโกแล้วก็กิน
สบายแล้ว
เยอะอยู่นะ
สบายแล้ว
โอ้แล้วไล่ตัวหาแล้วใกล้ไปด้วย
อันนั้นทุกคนอึ๊บ
เดี๋ยวกลับเร็ว อะไรทำอะไรอะไม่รู้เรื่องเลย
โกนคิ้วเหรอ
คิ้วหายเลยเหรอ
โหถ้ากูเจอคลิปในคลิปแรกยังไงกูก็ไม่ขำมันไม่ได้ตลกขนาดนั้นไงแต่กูเสือกไปเจอเด็กจมน้ำเมื่อกี้ ไอ้กูข้อซวยเลยตกรอบแรก
ส่วนผมก็ไม่ขำกัน
อันนี้ปกติเนาะ
ปกติโอเครอดไป
คนแพ้
อันนี้เรียกว่ากวนๆหรือเปล่า
กวนๆออกแนวกวนโกนคิ้ว
แต่กวน
เอาละฮะ รอบรองชนะเลิศ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะ ไม่เดี๋ยวนะ
เขานั่งไปตรงรางรถไฟไง
ขับบนรางรถไฟ
ไม่เผื่อ
ไม่กูว่ามันขำตรงที่มึงถามมากกว่า
มันเผื่อเข้าเส้นชัยไง เผื่อไปเข้าเส้นชัย
มันมีใครเข้าเส้นแบบคนนั่งแล้วรู้อย่างนี้มีเข้าเส้นเหรอวะ ไม่เป็นไรทีมงานก็พยายามคัดคลิปมาแล้ว แต่มันต้องมีอันที่โดนจี้เส้น
ถ้าเกิดว่าชื่อทีมฟุตบอลต่างประเทศอ่ะแล้วรู้ไหมว่ามันมีทีมอะไรมั่ง รู้ชื่ออะไรทีม
แมนยูในตู้
เขาไม่ขับเลยเหรอ แมนยู
ไอเดโก้
แมนยูในตุบอะ
เกือบขำ
อะไรวะแมนยูในตุบอะมันแมนยูไนเต็ด
ไม่รันทุกคลิปเลย
ไอ้เหี้ยแมนยูในตุบมึงไม่ขับเหรอ
กูไม่ดูบอล
ไปกันแล้ว เกือบขำแล้วกูเกือบหลุดแล้วกู
กูไม่ดูบอลเนี่ยกูไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อ แล้วเป็ดอะไม่ขำอ่ะ
ไม่ ขำอะไรขำเสียงพี่อย่างเดียว
กู
ดูคลิปเราไม่เห็นขำสักคลิป
ไม่มันก็ไม่ไอสองคลิปแรกพี่ก็ไม่ขำ
กูจะหลุดแล้วเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้มันก็ขำอยู่แมนยูไนเต็ดใช่ไหมพี่ ต่อเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ลุงเกือบรอดแล้ว
พี่บอยพี่บอยลงแล้วเอาดิ
ทำไมอ่ะ
มันใหญ่เลย
เอาจัด
ไอ้ยินไปขยี้ชิบหายเลย
เฮ้ย อันนี้
อันนี้ซ้อมเหรอ
อันนี้ถ่ายจริงผมตกรอบแรกเลยพี่บาส อันนี้พี่บอยโดนเลยไหมเนี่ย ยังไม่หลุด
แค่อย่างงี้
ยังเก่งอยู่
กูไปอยู่กูหาพวกมึงอ่ะมึง
อันนี้ไม่ตลกนะ
จริงนะกูหาหน้า
มันตลกเพลงอ่ะมันโยกอ่ะ
ไม่แล้วคือกูดูแล้วมึงก็ขำอยู่ตรงเนี้ย ก็ทนไหวเหรอ โอ้ยทนได้อยู่
อ่ะคลิปต่อไปครับ
อุ้ย น่าจะสั่น
กลัวสะดุ้ง
มันไม่หา
มันไม่หา
อันนี้เรียกว่าเหมือนทรงกวนๆอ่ะ
เรียกว่าคือ point น่าจะเป็นให้ฮากับคนเสื้อเขียวใช่ไหมแบบว่าบาสมาแล้วก็อุ้ยกระเด้งนมหกแต่จริงๆกูตกใจไงมันเลยแบบ
เป็นแค่ที่หลังติดเบาะเลยนะ
ใช่เมื่อกี้สะดุ้ง
คล้ายๆมุกแบบปลาลูกบอล
ใช่ใช่
ก็เหมือนแบบว่า
หัวร้อนหัวร้อนเขิน
ด่าเฮ้ย
นี่คือใครตกรอบไปแล้วตกรอบไปหมดแล้ว
คนจะข้ามถนน
ก็เป็ดตกรอบ
ให้ข้ามก่อนดีว่าแล้วก็ด่า
แล้วด่าประมาณนั้น
แล้วที่เหลืออยู่อีกเยอะสี่ตัวที่แม่งขำ
ไอ้พวกนี้มันเสือยิ้มยากนี่หว่า
ไอ้พวกนี้มันยังไม่เจอมุกจีเซนเลย
ต่อไปนะ
มาดิ
โด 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 เอ้ยโคตรผิว
ไอ้ผู้หญิงไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะแต่ผู้ชายเนี่ย
ไม่กูขำได้
เตะ
ไม่ตลกเพื่อนไงตลกเพื่อนไง
ก็มันตลกอ่ะ
เสียงพี่แม่งกี้อ่ะดูคลิปกูไม่อะไรเลยเว้ยไอ้เหี้ยพอมึงขำกูขำตามมึงเหี้ยก็ไม่รู้
กินต้องโดนตีกินต้องโดนตี
ไอ้กินไปตีกี่ก่อน
ว่าจะไกล
ฝากหากิน
เฮ้ยมึงบอกกูไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูจะหลุดขำไม่ได้ขำมึงนะคือมันเดิน
คือผู้หญิงอะไม่เท่าไหร่
คือไอ้นอกกล้องเนี่ยพี่บาสแม่งเดิน
คือผู้หญิงไม่เท่าไหร่เนี่ยเรามาลั่นตัวผู้ชาย
กดโดนรีโมท
ไม่มันซ้ายมันหันมาเราเว้ยไม่เหมือน
มันเป็นเหมือนแบบ เต้นพอดี
นี่กูขำไม่ได้นะ
ได้แล้วขำได้แล้ว
เต็มที่ปลดปล่อยเต็มที่
เหลือสามคนนะ
เหลือ3คนครับใครจะได้เมาส์จีโปชาวไปนะฮะ
เอาดี
นี่รางวัลที่1พี่ของจริงผมตกรอบแรก
ไม่เรียกกูอ่ะ
อยากได้เหมือนกัน
อยากได้เหมือนกันเมาส์ไม่ได้อยากเล่นเยอะไปแล้วคลิปต่อไป
ดูหลายรอบแล้วโอ้โหตัวเองด้วย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำนี้เห็นปะมองหอยมองเห็นปะ
มองหอย เดี๋ยว มองหอยแปลกไปเหี้ย กูอยู่ด้วยวะไอ้คิด
อะไรวะ หมกมุ่นเหรอวะหรือไงวะ
ไม่มีอะไร แต่นึกว่าจะตายเพราะตัวเองแล้วกู ดีนะไม่มีอะไร
มีตอนนี้เหลือบอย
เกือบหลาย
บอยโบบีพี่
เย้3B
ท็อป3 3B
แก๊ง3B นี่หว่า
ไล่ตัวโจ๊กแม่งนั่งขยี้กูอยู่
ไปฮะคลิปต่อไปครับ
Let's go Let's go
อุ้ยดันตูดดันตูด
คืออะไรทหารเหรอ
กางเกงขาดปะกูว่า ใจมันแข็ง
ไอบีบอกเคยเจอแบบนี้
เบสิก
แต่มัน
รู้อยู่แล้วว่า
ขนาดกูเส้นตื้นกูก็ยังไม่ได้ขำไง ไปฮะเพื่อนไม่เอ้ยเดี๋ยวนะถามก่อนแล้วถ้าคลิปหมดแล้วมันยังรอดกัน3คนน่ะ
แบ่งกัน
ก็หารสามขายหาร
สามประมูลเลย ทีมงานเตรียมคลิปมาไม่เยอะ
ไปโพสในกลุ่มก็แป๊บเดียว
โอ้ นี่โคตรเด็กเวรเลย
เฮ้ย
วันนี้กูว่าไม่หาว่ะ
ดูแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
พี่ดูยัง
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
โอเค
อ๋อดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ดูก่อนดูก่อนผมว่ามันได้
พี่บอยพี่บอยพี่บอยมาแล้ว
เฮ้ยมาโดนแล้วเว้ยมาโดนแล้วเว้ย
แล้วมึงดูดิซ้ายขวากูขับเลย คือกูดูแล้ว
มึงกดหัวขี้เลยเหรอวะ
ไอ้คลิปพวกนี้พี่ดูตัวอย่างมาแล้วปุ๊บไปดูกูดูกี่รอบก็ยังหา
แม่กูไม่ขับทนไหวว่าซ้ายก็ขับขวาขับ
ไอ้สองคนนี้ไม่แข่งกันวะเฮีย
เอาละฮะ
ไอ้ป้ายังหาย
เรือโบก็บีชิงกันอ่ะถือไว้เลยใครได้ ให้มอเมาส์ให้คนนั้นไปเลย
ใครชนะ
ใครชนะอ่ะไม่ใช่ให้สองคนนี้ ทำไมครับเอามากรีดเมาส์ใช่ไหมอ๋ออันนี้คือ รอบชิงครับบีกับโบ
ไม่แจกแล้ว โอ้ย
กูขับไอ้บอยเนี่ย กูขับไอ้บอยเนี่ยแหละ
ก็เหมือนที่กูขับเมื่อกี้
แล้ว
ไอ้กูได้อยู่
ก็ได้
ก็อย่างนี้ไหว
ไอ้ที่กัดเลย ช่วยปัดช่วยปัด
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยขับจริงไอ้คลิปยังไม่ขึ้น ยี่โหไม่
ยังรอดอยู่นะยังรอดอยู่นะ
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ไม่รอดแล้ว ใส่เสื้อเหลืองมาส่งพลัง
อ๋อเจ๊จีวร
นึกว่า
นึกว่ามา คลิปมันสั้นอ่ะคลิปมันสั้นไป
คลิปมันสั้นไปนิดนึง
ถ้ามันยาวกว่านี้น่าจะหานะว่าอีกนิดนึงอ่ะ
ไอ้โบมันร้อนตักมาหัว
เออนั่นดิ
จริงๆคลิปพี่อาร์ตที่เป็นตัวอย่างอ่ะอันนั้นอะตลกนะอย่างน้อยเอามาแทนคลิปรถไฟที่แม่งวิ่งผ่านไปก็โอเค อ่ะคลิปสุดท้ายนะฮะคิดว่าพวกมึงจะต้องขำกันแล้วล่ะคลิปนี้คือทีเด็ดไม่งั้นไม่เก็บไว้สุดท้ายแน่นอนใช่ไหมครับ
ทำมาแล้ว
ไปครับ ดูปากเลยดูปาก เฮ้ยมันไม่ขำกันวะ
ไอ้เหี้ยคลิปเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ข้าง
ว่าบอยแต่บ้าเก่า
จะหลุดตรงข้าง
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคหมดแล้ว
เอาแล้วอ้าว
กูยังหาได้ยังมีมันเก่งจัด
เอาละฮะก็สรุปแล้วนะครับของรางวัลเมาส์ชาวนะครับก็เป็นโบกระบีได้ไปเฮ้ นะครับเพราะว่าเป็นของรางวัลของเสือยิ้มยากนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย
เดี๋ยวมึงเอาปุ่มคลิกข้างขวาไปนะเดี๋ยวกูเอาข้างซ้าย
ได้กูขอเมาส์4เมาส์5ด้วย
มัน
มันแบ่งกันดีนะถ้าเป็นเราเราคงเอาไปขายนะ
กูขายแน่นอนนี่เดี๋ยวโพสเลย
โพสเลยอะ
เอามาโพสให้เดี๋ยวขอค่าน้ำ500
ได้
เฮ้ยร้อนเงินไม่เราอ่ะ
ร้อนเงิน
ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิป Mission Complete EP 3 นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในความสนุก แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่เพจ MiTH นะครับแล้วก็ฝาก Subscribe YouTube MiTH ด้วยนะครับยังไงก็เจอกัน EP 4 แน่นอนนะครับสำหรับคลิปวันนี้พวกเรา MiTH PUBG และพี่บูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ